Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สบายดี สบายดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มื้องามยามดีเนาะครอบครัวเฮาสิไป ฉีดวัคซีนหรือว่าซักวัคซีนนั่นเองนะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ฮอดคิวของวานหน้าเวียงละเด้อเสื้อผ้าปิดปากหลายเป็นเนาะ ฮอดคิวของบ้านหน้าเวียงละเด้อมื้อนี้นะ อ่าเพิ่นเฮอคิวคือสองบาทต่อหนึ่งมื้อเนาะ อืมแต่ว่าบางคนเขาก็ไปซักก่อนแล้วเนาะทุกคนเนาะคือไปซักมื้อวานนี้ แล้วก็มื้อนี้ มื้อนี้แม่นฮอดคิวของบ้านแล้วเนาะเพิ่นก็จะมีมาจดชื่อ ไปซักยาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เพิ่นก็จะฮอดมือฮอดมือฮอดมือหรือว่าฮอดคิวแล้วเพิ่นก็มาบอกอีกเทื่อนึงเนาะว่าฮอดคิวที่เฮาจะได้ไปซักยาแล้วฮอดคิวบ้านของเฮาไปซักยาแล้ว อ่าซึ่งเฮาไปซักยานี่ก็จะมีอยู่สองยาเนาะคือซีโนฟาร์มกับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเด้อทุกคน ไปเบิ่งเนาะว่าน้องตุ๊กสิได้ซักกันเลย <laughs> เฮาไปเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กกับไอ้จ้อยจะจะไปซักบอนนึงพ่อกับแม่ซักบอนนึงเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวเด้อเนาะแล้วสิหลายคนซ้ำเด้อเนาะถ้าเบิ่งถ้าติดตามกันเด้อคนที่จะไป ซักยา อ่าเมื่อทุกคนอยู่นี่นะมีแต่น้องตุ๊กคนเดียวที่รู้สึกวิววิว <laughs> เจอวิววิว เจอวิววิวเว้ยเนาะ ไปกันเลยทุกคนมีคนอ่านขับรถเธอเด้อ คือไอ้ตุ้ย บรรยากาศตอนเช้าวันนี้ก็มืดครึ้มเนาะ เพราะว่าฝนตกมือคืนนี่เนาะทุกคนเนาะ ไปกันเลยไปซักยาฉีดวัคซีนรู้สึกวิววิวจังเลยพูดเลย ไปหอที่บสลบก่อนเหรอไม่ได้ซักสลบก่อน ไปไปซักยา อาม่าเหรออยู่เป้ากันนี่ โทรศัพท์กันอยู่น้ำลำเนาะ นี่เนาะคนอยากไปซักยา ทุกคน อู้รถ รถติดบอบอ ติดไปเด้อ คนคือสิหลายเนาะทุกคนเนาะ อ่าเพิ่นเธอซักสองบาทเนาะวันนี้แต่อาจจะมีคนสิมาซักตอนก็มีเนาะอืม เอาก็ติดไฟแดงต่อไป มาสักยา
คนในเดินทางไปสัก
เออ บุนี่ฮอตคิวหวานเฮาแล้วนี่
อาก็สักก็
สักสักแล้ว
สัก
อีพอก็บ่พอแล้วดอกบางคนเขาก็ย่างมาบางคนเขาก็ ก็นั่นเนาะทุกคนเนาะ ก็ขี่รถจักรมาแต่คนค่อนข้างที่จะหลายอยู่เด้อเดี๋ยว ไปเฮาขับไปเลยทุกคน สิเป็นอันเด้อเนาะ เพิ่นก็จะแบ่งโซนกันเนาะคือแบ่งโซนทางผู้เยอะแล้วก็ทางผู้เด็กน้อยเนาะ
แล้วนี่แม่เขาก็ไปนี่นะเนาะ แล้วพนักงานที่ยืนเป็นหน้าเป็นเป็นไฟ ไปแล้วไปแล้วมันของงานเนาะ ยักนึงไว้นึงไว้ครับแม่เฮ็ดให้ตัวนี้เนาะเป็นว่า ยักออกมาเนาะแล้วพนักงานที่ยืนนี่นะออกพักเป็นเป็นข้างก่อน แล้วจะเข้ามาเนาะ อ้าวให้ไปนั่งที่เจ้าของเสือนี่บ่ได้ไหน เนาะไปพักเรื่องไม่หูนี่เนาะ มื้อนี้มันบ่หลายคนคนแต่ละมื้อ อ๋อขอบคุณเนาะมันได้ทานที่ดี คุณ เงียบออกเงียบออก เงียบออกเนาะเนาะเวลาแต่เราเอาอะไร
ทุกคนเดี๋ยวนี้เขาก็ต่อแถวต่อแถวเพื่อจะเข้ากวดอ่าความดัน ความดันเหลือเลือด ความดันของเราเองเนาะทุกคนว่ากวดโรคเขามีพยาธิใดๆแล้วเพิ่นจึงเอาแบบฟอร์มของเราเขียน เพิ่นเอาแบบฟอร์มของเราเขียนแล้วก็ แบบฟอร์มของเราเขียนแล้วเราจึงจะรับวัคซีนหรือว่าไปซักยาได้เนาะทุกคน อ่าสิ่ง สิ่งที่เราต้องได้เอานำมานำแม่นต้องมีบัตรประจำตัวปึ้มสำมะโนครัวเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเหตุการณ์กันเลยเนาะทุกคน วันที่เขามาซักนี่แม่นเป็นโรงเรียนมสพันลาหรือว่าเป็นโรงเรียนเก่าที่น้องตุ๊กเคยเรียนเนาะ อ่าตัวนี้เป็นตึกสโมสร
พวกเรา ยังบ่มีกรณีติดเชื้อก็แม่นการร่วมไม้ร่วมมือ ของพ่อแม่พี่น้อง เนาะของการจัดตั้งทุกขั้น นั่นแม่นผลสำเร็จของพวกเรา และอยากขอให้พ่อแม่พี่น้องสืบต่อ เนาะเฮ็ดมาตรการให้ดีคือเก่านั้นเพื่อว่าบ่ให้มีการติดเชื้ออยู่แขวงหัวพันของเราก็คืออยู่ชุมชนอยู่แขวงหัวพันของเรา และในเมื่อเป็นนั้น พวก จึงฮ้องว่าการมาซักยากันพยาธิโควิด สิบเก้า นี้แม่นเป็นการดีที่สุด แต่ว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องร่วมไม้ร่วมมือกัน บ่ให้ยาบ่ให้ชิง เนาะบ่ให้แย่งกัน รักษามาตรการการป้องกันให้มันได้ เนาะโดยเฉพาะเสื้อผ้าปิดปากปิดดังก่อนที่เข้ามาต้องเสื้อผ้าปิดปากปิดดังก่อน แล้วพร้อมกันนั้นก็หมั่นล้างมือด้วยเจลเนาะบ่เฮามีเจลตั้งอยู่โต๊ะลงทะเบียนอย่างต่างๆแล้วพร้อมกันนั้นก็ให้รักษาระยะห่างให้มันได้ ก็บ่ให้อยู่ที่กันเกินไป เนาะรักษาให้ได้แม่นขึ้นไป เนาะบ่อยากให้แย่งกัน เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้แขวงหัวพันของเราก็มีความเสี่ยงเช่นกันที่จะเกิดมีการติดเชื้ออยู่ในชุมชนหรือว่าถ้ามีการนำเชื้อเข้ามาเนื่องจากว่าพวกเราก็มีการสังสรรค์ในการออกแบบหรือว่าการไปมาหาสู่กันนั้นในเมื่อเป็นนั้นจะต้อง บางครั้งมันก็จะบ่ได้ เนาะ
คนเดี๋ยวนี้ก็ ยังสองสี่สี่คิวจะหอนคิวของน้องตุ๊กแล้วเนาะ คิวแท็กตั้งส่งหรือว่าความดันนั่นเองเนาะ
อ่าวันนั้นทานไปว่าเดี๋ยวเรากรุณามาโต๊ะสักอย่างเด้อเนาะ ผู้ได้เป็นคนสีขาวเราก่อนเดินไม่อยากเข้าคนเฮ็ด วันนั้นทานมาหอดโต๊ะวัคซีนนี่เนาะหาเป็นเสือแขนยาวแก้ว
เพิ่นก็จะมีวัด วัดอุณหภูมิเนาะวัดอุณหภูมิว่าเป็นไข้หรือบ่ไข้เนาะทุกคนเนาะ
เนาะ ห้ามลืมเสือแขนข้ามเข้ามา
วัดแทกทางทรงเนาะ
เวลาซักกันต้องปล่อยแขนตามสบายเนาะเมื่อว่าเวลาซักเข้ามา มันจะบุญซ้ำที่แขนเป็นคิวเนาะแล้วเวลาซักออกเสือจะบ่ออกจากแขนของเรา เนาะให้แกออกเสือแขนยาวน่ะรักษาลูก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  มันต้องทานที่ใต้ของน้ำแก้วเสือแขนยาวน่ะเนาะ ทางหนึ่งบาทคือสองเข็ม สองเข็ม แล้วเมื่อทั้งตัวอายุสูงมีหกสิบปีขึ้นเมื่อ พวกเขาจะซักจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน สำหรับผู้ที่มีพยาธิประจำตัว พยาธิ อาจจะมีตั้งต้องสูงพยาธิเยอะ
เนี่ยทุกคนเฮาก็ได้มาแล้วเนาะเป็นแบบฟอร์มที่เฮาเขียนว่าเฮาเป็นโรค เฮาเป็นโรคหรือเฮาเป็นพยาธิเด้อเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีชื่อแล้วก็ข้อมูลทั่วไปเนาะ น้องตุ๊กขอตัวไปเขียนอันนี้ก่อนเด้อทุกคน ทุกคนนี่ได้แล้วเนาะ ได้แบบฟอร์มมาแล้วขอตัวไปเขียนอันนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวนี้สอบบิ๊กก่อนบ่มีบิ๊กเขียน <laughs> บ่ได้เอาบิ๊กมาก็เลยบ่มีบิ๊กเขียนเนาะ แต่คนกำลังหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ อ่าแล้วก็เพิ่นเฮอซิดเฮอซิดบ้านโพไซบ้านโพไซกับบ้านนาเวียงก่อนเนาะ บ้านอื่นหลังจาก ถ้าว่ามาแล้วมาแล้วแล้วเพิ่นก็จะพิจารณาอีกบัตรหนึ่งเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เฮอซิดบ้านนาเวียงกับบ้านโพไซแล้วอ่าแบบนั้นล่ะเพิ่นจึงสักเฮออีกบ้านต่อไปเนาะทุกคนเนาะ อ่าหลังจากที่เราเขียนแบบฟอร์มนี่แบบฟอร์มมันอันนี้เรียบร้อยเราต้องได้มายืนยืนหาช่องที่เพิ่นเฮอบัตร บัตรเขียวของเราได้เนาะเออถ้าเราได้บัตรเขียวเรียบร้อยแล้วเราจึงสามารถไป รับวัคซีนหรือว่าอ่าสามารถไปรับวัคซีนได้เนาะทุกคนเนาะไปซักยาได้ อ่าซักละซักยาแล้วแล้วเพิ่นก็จะให้ขึ้นนั่งอยู่ทางเทิงหั้นเนาะ ทางเทิงหั้นเพื่อ อ่าทางเทิงหั้นเพื่อให้เราอั่น อยู่หรือว่าแข็งแรงดีหรือว่าอัน มันเจอแล้วแบบบ่บ่บ่ได้รับผลหยังแล้วดอกเพิ่นจึงปล่อยให้เรากลับบ้านเนาะ ทุกคนหลังจากที่เฮาเขียนอันนี้เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็จะมีให้เฮาติ๊กว่าเฮาอายุสิบแปดปีขึ้นไปบ่แล้วก็ถ้ามื้อนี้เฮารู้สึกเมื่อยบ่แล้วเป็นไข้ร้อนบ่อ่าก่อนที่จะมาซักยานี่เจ้ามีอาการภูมิแพ้หรือบ่แล้วก็ แบบเป็นลมหรือว่าเป็นซักหรือว่ามี กำลังให้ ลูกกินนมหรือถือพาบ่ถ้าว่าอายุบ่ฮอดสิบแปดปีเพิ่นจะบ่ให้ซักยาเนาะหรือว่าบ่ให้ฉีดยาเองเนาะทุกคนอ่าเพิ่นก็จะมีข้อมูลของเฮาเนาะคือเฮา จะมีบัตรประจำตัวหรือปึ้มสำมะโนครัวที่เป็นหลักฐานเนาะทุกคนเนาะ หลังจากเฮาเขียนแล้วเฮาก็จะมายื่นสองซองนี้เนาะซองนี้กับซองนี้เนาะทุกคนเนาะ มันจะมีมีมีเหือเหลือแอคตาแอคตาซิ เซเนกาแล้วก็ซีโนฟาร์มเนาะมีสองอย่างเหือเหลือเนาะทุกคน แล้วก็วัคซีนอื่นๆที่กระทรวงเพิ่นกำหนดให้เนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีอยู่หลายคนเลย ก็จะมีแพทย์สนามมีแพทย์สนาม แล้วก็มีซักวัคซีนอยู่ฝั่งนั้นเนาะ อ่าคนที่ซักวัคซีนแล้วเพิ่นก็จะขึ้นไปนั่งพักผ่อนอยู่เทิงเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็ต้องขอหาบัตรเขียว เดี๋ยวทุกคนน้องตุ๊กก็ได้บัตรเขียวๆนี่มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปซักยาเข็มทำอิฐ วันที่สิบสามเดือนแปด เดี๋ยวเราไปยืนกันเลยเนาะ
นี่แถวเราเองครับ เขา เขามา พิจารณาไป พิจารณาไปไหน มานี่มาเปิด แล้วคนที่มีปัญญาประจำโต
แนว
เออรู้หน่อยไปซื้อรถทางเอาเลย
ขอนางโต้นี่เลยเม็ดแล้วเลย อ่าไอคนเวียด
Con Việt.
โอ้
Con Việt.
แต่ได้ซักจอห์นสันและจอห์นสันว่ะ โอ้ หลังจากที่ซักแล้วเพิ่นก็เพิ่นนั่งไว้เนาะ <laughs>
สบายดี
สวัสดี
สบายดี
ซักแล้ว ไอคนเวียดไอมาแต่กระเด้อ
Con Việt, con Việt.
มาแต่เด้อมาแต่แข้งเด้อของเวียดนาม
Ở Việt Nam.
แข้งแข้งเด้อของเวียดนาม
Hả?
อายุเซนลาหรือเงี้ยอัน
Ôi, thằng Chiến Chu.
ฮะ
Thằng này là Chiến Chu.
โอ้
Livestream à?
ฮะ
Livestream à?
สักยาแล้วรู้สึกเป็นอะเด้อ คนเวียด เจ็บบ่เจ็บบ่เมื่อยบ่ เมื่อย <laughs> ทุกคนหลังจากที่เฮาซักแล้วเหรอเฮาก็นั่งประมาณสามสิบนาทีถ้าว่าเฮาบ่เจ็บหัวบ่ปวดหากแล้วเฮาก็มื้อเฮือนได้เนาะทุกคนเนาะ นั่งพักผ่อนสามสิบนาทีหลังจากที่ซักยาแล้วค่ะบ่ค่ะบ่มีความรู้สึกแบบว่าเจ็บหัวปวดหาก ว่าแม่นคล้ายๆสิเป็นวินหันแม่นเพื่ออ่าแพทย์หมอเลยว่าเพิ่นเฮากลับได้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เฮาก็กลับ เดินทางมื้อเฮือนกินข้าวเนาะ ทุกคนอ่ะน้องตุ๊กไปซักยามาแล้วไปซักยามาแล้วน้องตุ๊กว่าสิมื้อเฮือนเลยน้องตุ๊กก็เลยลืมว่าน้องตุ๊กมีพัสดุอยู่อันอ่าขนส่งเนาะอนุสิทธิ์ นี่นี่เนาะ อ่าน้องตุ๊กก็เลยแบมาเอาเครื่องก็เนาะแล้วก็สิกลับบ้านหรือว่าสิไปหาได้กินอยู่บ้านเนาะทุกคนเนาะการซักยาของเฮามื้อนี้ก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะ อ่า จะดีหน่อยนึงเนาะเพราะว่าบ่ค่อยมีคนหลายแล้วก็แพทย์หมอเสื้อถุงมือผ้าปิดปากทุกคนต้องมีถุงมือผ้าปิดปากแล้วก็รักษาระยะห่างเนาะซึ่งอันน้องตุ๊กซัก ซักยาในมื้อนี้แม่นน้องตุ๊กได้ซักเด็ดน้องตุ๊กได้ซักสองเข็มแม่ได้ซักเข็มเดียวเนาะทุกคนเนาะอ่าส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเลยเนาะบ๊ายบาย